รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีค่ะเมืองไทยเมืองเกษตรวันนี้นะคะนำมาดูเรื่องของราชามะเขือเทศเชอรี่ค่ะ อยู่ที่สวนกล้วยอู่ทองนะคะ ในพื้นที่หมู่ 14 ตำบลจระเข้3,000 อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่มีการพัฒนามะเขือเทศพันธุ์เชอรี่นะคะ ถึง 5 สายพันธุ์ แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของโรงปลูกค่ะ เป็นโรงปลูกที่ทำให้มะเขือเทศนะคะ ป้องกันเรื่องของโรคและแมลงจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันค่ะ
โดยวันนี้นะคะพามาทำความรู้จักกับราชามะเขือเทศเชอรี่ ภายในวิสาหกิจชุมชนสวนกล้วยอู่ทอง ที่นี่ทำการเกษตรรูปแบบอินทรีย์ ในระบบโรงเรือน และมีการพัฒนาสายพันธุ์และรสชาติ นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ได้มาเที่ยวชมค่ะ
ค่ะและขณะนี้นะคะเราอยู่กับคุณอ้อมชาตรีรักธรรมค่ะ เป็น Young Smart Farmer จังหวัดสุพรรณบุรี แล้วก็เป็นเจ้าของแปลงมะเขือเทศแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นให้แนะนำสถานที่แห่งนี้นิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับที่นี่วิสาหกิจชุมชนสวนกล้วยอู่ทอง
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่หมู่ 14 ตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ค่ะ เป็นแปลงมะเขือเทศ
ที่นี่เป็นวิสาหกิจชุมชนสวนกล้วยอู่ทองนะครับ เป็นการรวมตัวของกลุ่มเกษตรกรที่มีกิจกรรมในการเกษตร ซึ่งเราทำเกษตรแบบยั่งยืนในเชิงลักษณะของศาสตร์พระราชา ซึ่งเราเน้นเรื่องของการทำเกษตรแบบครบวงจรครับ
ค่ะ ที่นี่ปลูกอะไรบ้างคะนอกจากมะเขือเทศแล้ว
ที่นี้เราทำเกษตรครบวงจรตั้งแต่เรื่องของการ ทำปุ๋ยหมักนะครับ การเลี้ยงไส้เดือนนะครับ แล้วก็เรื่องของการปลูกพืชในระบบโรงเรือน แล้วก็รวมถึงการปลูกพืชแบบผสมผสานในพื้นที่ครับ
ค่ะ แต่มะเขือเทศเป็นพืชหลัก
มะเขือเทศเป็นไฮไลท์ที่นี่ครับ
เป็นไฮไลท์
เพราะว่าเรื่องของนวัตกรรมรูปแบบโรงเรือนที่เราบอกว่า วันนี้ธรรมชาตินะครับมันเริ่มแปรปรวนนะครับเกิดสภาวะแปรปรวนของธรรมชาติเราเลยการจัดการเรื่องของการปลูกที่ปลอดภัยนะครับและลดภาวะความเสี่ยงของการผลิตสินค้าเกษตรแต่พืชหลักๆที่นี่ที่เราปลูกเป็นมะเขือเทศเชอรี่มีทั้งสีแดงสีเหลืองนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราจะพัฒนาเรื่องมะเขือเทศให้เป็นเรื่องของผลไม้
อืม
ที่มีสรรพคุณค่อนข้างสูงแล้วก็ปลอดภัยตรงๆต่อผู้บริโภคครับ
ค่ะ ค่ะปลูกมะเขือเทศมานานหรือยังคะแล้วตอนแรกที่ปลูกก็ปลูกระบบโรงเรือนเลยเหรอคะ
ทีแรกนะครับเราทำเป็นส่วนผสมผสานก่อนก็
ค่ะ
เราปลูกกล้วยนะครับปลูกมะม่วง ปลูกมะขามปลูกมะพร้าวนะครับ
ค่ะ
ก็ทำเกษตรผสมผสานโดยทั่วไป
อืม
ทีนี้พอเราทำได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับชาวบ้านเนี่ย ที่อยู่ใกล้พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเข้ามาเรื่องของการอยากศึกษาว่าเราปลูกอะไรบ้างทีนี้เรามองถึงความยั่งยืนเกิดขึ้นเป็นหลักแล้วเรากำลังทำพืชที่มีมูลค่าสูงนะครับ
อืม อืม ค่ะ
เราเลยมองถึงเรื่องของการปลูกพืชในระบบโรงเรือน
ค่ะ
ที่เราเห็นโดยทั่วไปก็จะเป็นเมลอนนะครับแตงกวาญี่ปุ่นนะครับอะไรพวกนี้เรามองอีกอย่างก็ถ้าเกิดเราไปปลูกเหมือนคนอื่น
อืม
ตลาดเราก็จะเริ่มน้อยลง
อืม
เราเลยคิดสนใจเรื่องของการปลูกมะเขือเทศเชอรี่ซึ่งเป็น ผลไม้อีกอย่างที่น่าสนใจก็เลยเริ่มต้นในการศึกษาเรื่องค้นคว้าเกี่ยวกับโรงเรือนที่ปลูกแล้วก็ ศึกษานวัตกรรมนะครับรูปแบบการปลูกต่างๆเพื่อที่จะถ่ายทอดและก็พัฒนาชีวิตวิถีชีวิตของเกษตรกรครับ
อืม ค่ะแสดงว่ามีการศึกษาเรื่องโรงเรือนก่อนถึงจะมาศึกษาเรื่องของพืช
ใช่ครับ
ที่เหมาะกับโรงเรือน
ใช่ครับ
ค่ะแล้วยังไงถึงเป็น มะเขือเทศเชอรี่
อันดับแรกเราศึกษาเรื่องโรงเรือนก่อนเพราะว่าในรูปแบบโรงเรือนเนี่ยเราสามารถควบคุมปัจจัยการผลิตได้
ค่ะ
เรื่องของโรคนะครับที่เกิดจากแมลงเพราะว่าโรงเรือนเนี่ยป้องกันแมลงอีกอย่างคือป้องกันจากโรคที่เกิดทางธรรมชาติอย่างเช่นโรคเกี่ยวกับฝนโรคเกี่ยวกับน้ำค้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเลยมองว่าโรงเรือนเป็นสิ่งที่เป็นเกราะภูมิคุ้มกันในศาสตร์พระราชาเรื่องของภูมิคุ้มกันเราเลยคิดนวัตกรรมเกี่ยวกับโรงเรือนและก็รูปแบบโรงเรือนที่เหมาะสมกับการปลูก
อืม อืม
พืชในระบบโรงเรือนกับประเทศไทย
ค่ะจากการศึกษามาโรงเรือนแบบไหนเหมาะสำหรับการปลูกในประเทศไทยคะ
โรงเรือนต้องบอกก่อนมีหลายแบบมากนะครับโรงเรือนที่เรารู้จักกันและลักษณะโค้งลักษณะกอไก่ลักษณะ2ชั้นซึ่งเรามองภาพแล้ววันนี้ในบ้านเราเนี่ยเป็นอากาศที่ร้อนมากครับเราเลยมองว่ารูปแบบโรงเรือนที่เหมาะสมเป็นลักษณะโรงเรือนที่เป็นลักษณะ2ชั้น
อืม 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 อืม
ระบายอากาศได้ดีและสิ่งสำคัญนะครับของเราเนี่ยทำเป็นลักษณะเส้นตรงในรูปของพีระมิด
อืม
เพื่อจะในลักษณะของการระบายอากาศ
อืม
และเราก็ยังเอาเรื่องของพลังงานทดแทนค่าไฟ0 บาทเนี่ยในการระบายอากาศโดยติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับที่เป็นลักษณะของพัดลมระบายอากาศในโรงเรือน
ค่ะอืมก็แสดงว่าโรงเรือนเนี่ยสามารถควบคุมได้ทั้งหมดเลย
ควบคุมได้บางส่วนครับนะครับแต่ว่าดีกว่า อุณหภูมิข้างนอกนะครับเรานึกถึงความปลอดภัยของผลผลิตเป็นหลัก
อืม
ก็เลยจำเป็นต้องปลูกพืชในระบบโรงเรือน และก็รูปแบบนวัตกรรมในการปลูก อย่างเช่นเราปลูกในกระถางนะครับ ปลูกในแกลลอน ปลูกแบบยกโต๊ะ
อืม
เราก็ศึกษาเรื่องพวกนี้นะครับเพื่อที่จะพัฒนาในรูปแบบของการทำเกษตรยังไงให้เกิดความยั่งยืนตามศาสตร์ครับ
อืม ค่ะสรุปมาแล้วพัฒนามาแล้วรูปแบบของการ ทำเกษตรแบบยั่งยืนประกอบด้วยปัจจัยอะไรบ้างคะ
ปัจจัยอันดับแรกนะครับที่ทำให้เกษตรยั่งยืนนะครับ ปัจจัยแรกถ้าเกิดคนที่สนใจเรื่องเกษตรที่ทำให้ยั่งยืนอันดับแรกนะครับ ต้องศึกษาเรื่องกับดินครับ ดินเนี่ยเป็นโครงสร้างที่สำคัญในการที่จะให้แร่ธาตุอาหารให้กับต้นไม้เรา
อืม อืม
ส่วนที่2นะครับต้องสำรวจก็คือเรื่องน้ำครับ
อืม
น้ำเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเจริญเติบโตของพืช ส่วนที่3นะครับ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมฤดูกาลต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่4ครับเรื่องของชนิดของพืชสายพันธุ์ของพืช
อืม
นี่คือ4ปัจจัยนะครับสำคัญในการที่จะประสบความสำเร็จในการปลูก ปัจจัยอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการตลาดนำการผลิต
ค่ะ
ซึ่งเรื่องการตลาดเนี่ยมองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เราเอาตลาดมาเป็นที่ตั้งและผลิต ซึ่งเราตอนนั้นสมัยก่อนเนี่ยเราผลิตกล้วย พอเรามองว่าวันนี้เราจะผลิตเป็นเรื่องอาหารที่ปลอดภัยเป็นผลไม้ในรูปแบบแล้วนวัตกรรมเกี่ยวกับโรงเรือนเราเลยสนใจเรื่องของการปลูกมะเขือเทศเชอรี่ เนื่องจากว่ามะเขือเทศเชอรี่เนี่ยเป็นกลุ่มที่รักษาสุขภาพ และประโยชน์ของมะเขือเทศเชอรี่มีมากมายครับ
อืมค่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างของโรงเรือนระบบปิดที่ คุณอ้อมบอกก็คือนี่คือโรงเรือนสองชั้นอธิบาย
ใช่ครับใช่ครับ นี่คือโรงเรือน2ชั้นครับแล้วลักษณะนี้ครับมันเป็นลักษณะของการระบายอากาศนะครับ เป็นลักษณะโครงสร้างที่ไม่ต้องดัดโค้งนะครับ
อืม อืม
เป็นลักษณะเขาเรียกว่าผมเรียกโรงเรือนนี้ว่าโรงเรือน2ชั้นเส้นตรงแบบมีปีก
อืม
การมีปีกก็คือลักษณะเหมือนมีชายคาครับเพื่อในการระบายอากาศ
อืม
นี่คือลักษณะของรูปแบบนวัตกรรมโรงเรือนที่ออกแบบคนไทยที่เหมาะสมกับประเทศไทยครับ
ค่ะ ก็คือต้นทุนสูงไหมคะ
ต้นทุนสูงไหมครับ ต้นทุนค่อนข้างที่อยู่ระดับปานกลางครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ต้นทุนสูงไม่สูงเนี่ยครับมันขึ้นอยู่มูลค่าที่เราปลูกข้างในครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราปลูกสินค้าที่มีมูลค่านะครับ มันก็จะทำให้ลักษณะของการคืนทุนได้เร็วขึ้น
อืม
ซึ่งเราบอกว่าวันนี้ ในการปลูกมะเขือเทศเชอรี่ในโรงเรือนเนี่ยเราสามารถคืนทุนนะครับ ในแค่ขอบแรกคือฤดูการปลูกแค่ครั้งแรกก็สามารถคืนทุนได้แล้ว
อืม
ในการปลูกมะเขือเทศเชอรี่ในโรงเรือน
กว่า10ปีที่เราดำเนินการเรื่องของการปลูกระบบโรงเรือนมาเนี่ยประสบความสำเร็จยังไงบ้างคะในการตอบรับจากชุมชนแล้วก็กลุ่มของผู้บริโภครวมถึงคนที่สนใจด้วยค่ะ
อันดับแรกก็คือเขามั่นใจครับ มั่นใจในเชื่อมั่นในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนสวนกล้วยอู่ทองที่มีแบรนด์ราชามะเขือเทศ เป็นการผลิตมะเขือเทศ
อืม
1 มั่นใจในการผลิตขบวนการในการผลิต เพราะว่าที่มั่นใจเนื่องจากว่าเราเปิดเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน ร่วมกับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่ทุกคนสามารถเข้าไปเก็บมะเขือเทศได้
อืม
เลือกในการเก็บมะเขือเทศแต่ละผลได้ เอาไปเป็นของฝันของฝากหรือบริโภคเองได้นะครับ
ค่ะ
นี่คือลักษณะของการทำเรื่องของการสร้างแบรนด์ความเชื่อถืออีกหนึ่งอย่างสิ่งที่เราทำนะครับ วันนี้เรื่องของรูปแบบนวัตกรรมของโรงเรือนก็คือเรายัง สร้างเรื่องของการติดตั้งนะครับบริการติดตั้งให้คำปรึกษาเรื่องของการสร้างโรงเรือนที่เป็นนวัตกรรมรูปแบบโรงเรือนที่สนใจ เรายังให้แบบรูปแบบโรงเรือนนะครับที่เหมาะสมกับการปลูกให้กับเกษตรกรผู้ที่สนใจในการที่จะปลูกมะเขือเทศในระบบโรงเรือนหรือเราจะเอารูปแบบโรงเรือนตัวนี้ครับ ไปสร้างนะครับหลายๆที่ที่เราไปทำอย่างเช่นในโซนภาคใต้ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างโรงเรือนแล้วไปปลูกไม้ตัดดอกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะทราบว่าที่นี่ได้การ เกิดมูลค่าคนในชุมชนมีงานทำ
ครับ เวลาเราตั้งกลุ่มนะครับกลุ่มของเราเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับกลุ่มเราเนี่ยจะเน้นหนึ่งหัวข้อหลักเลยครับคือการรวมกลุ่มนะครับที่ประสบความสำเร็จกลุ่มที่นี่เน้นที่สุดคือเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันภายในกลุ่มการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีจำนวนสมาชิกประมาณ200กว่าท่าน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง200กว่าท่านเนี่ยสิ่งที่รวมกลุ่มกันได้และประสบความสำเร็จคือต้องมีผลประโยชน์ร่วมกัน
อืม
ข้อที่1นะครับที่เราบอกว่าผลประโยชน์ร่วมกันกลุ่มแรกที่ได้รับ ผลประโยชน์ร่วมกันก็คือเราสร้างงานสร้างอาชีพประจำให้สำหรับชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ก็คือชาวบ้านครับมาทำงานที่กลุ่มเราจะให้ค่าตอบแทนเป็นการปันผลรายวันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ตัวต่อมานะครับการปันผลของเขาเนี่ยเป็นปันผลจากผลผลิต
ค่ะ
เราจะมีผลผลิตเนี่ยแบ่งให้ในอัตราต่อ1นะครับ1หน่วยเนี่ย1กิโลเนี่ยจะได้5บาทนะครับ
อืม
เมื่อได้ที่เป้าหมายก็จะได้กลายเป็นกิโลละ10บาทนะครับถ้าเกิดเกินเป้าอีกก็จะได้กิโลละ20บาทนี่คือเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับสำหรับสร้างงานสร้างอาชีพประจำสำหรับกลุ่มที่1กลุ่มที่2นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นการลดค่าใช้จ่ายครับ ลดค่าใช้จ่ายนะที่นี่คือเป็นกลุ่มที่ทำเห็ดนะครับเมื่อที่เขาทำเห็ดเนี่ยก้อนเห็ดเนี่ยจะเป็นขยะครับ
ค่ะ
ขยะเนี่ยครับจะเป็นมลพิษมากเอาไปทำลายเผาทิ้งก็ลำบากมาก
ค่ะ
กลุ่มเราก็จะเป็นเรื่องของการเอาส่วนนี้ครับมาจัดการเป็นการเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก
อืม
และเอาไปเลี้ยงไส้เดือน
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเขาลดต้นทุนที่จะต้องเอาก้อนเห็ดไปทิ้งค่าแรงไปทิ้งนะครับเราก็เอาก้อนเห็ดมาเพิ่มมูลค่านะครับกลุ่มที่3คือเพิ่มรายได้สำหรับอาชีพประจำของเขากลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นกลุ่มเลี้ยงโคขุนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เขาเลี้ยงโคในพื้นที่เนี่ยสิ่งที่เขาขายเนื้อโคก็ขายไปนะครับแต่สิ่งที่เหลือจากการขายโคเนี่ยก็คือลักษณะของมูล
อืม
ซึ่งเป็นมูลงัวมูลสุกรมูลโคต่างๆพวกนี้ครับมันเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลแพะ เหลือพวกนี้ครับสมาชิกกลุ่มนี้ทางด้านกลุ่มเนี่ยจะเป็นคนรับซื้อ
ค่ะ
พวกมูลออกมามาแปรรูปเป็นปุ๋ยหมักนะครับ
อืม
อันนี้คือกลุ่มที่4นะครับกลุ่มที่5ครับเราบอกว่าไอ้กลุ่มที่4นะครับกลุ่มที่4เนี่ยจะเป็นกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มครับ
อืม
ที่เราสร้างให้เกิดมีคุณค่ากลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มผู้สูงวัยนะครับกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ยเขาจะ เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะว่ากลุ่มเนี่ยเขาขาดเพื่อนขาดกิจกรรมเรากลุ่มเราก็จะสร้างกิจกรรมในการอบรมแปรรูปต่างๆกลุ่มนี้ก็จะเป็นการรวมตัวกลุ่มมาศึกษาเรียนรู้นะครับเรื่องของการทำแปรรูปต่างๆไม่ว่าเป็น
อืม
เบเกอรี่นะครับแปรรูปเรื่องของอาหารของน้ำของโลชั่นกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มอีกส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะถือว่ารอบด้านเลยนอกจากเกิดความยั่งยืนในพื้นที่การเกษตรของตัวเองแล้วยังชุมชนที่อยู่บริเวณรอบพื้นที่การเกษตรยังได้รับประโยชน์เกิดความยั่งยืนในการประกอบอาชีพด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของโรงเรือนกันบ้างค่ะว่ามีการปลูกอย่างไรดูแลอย่างไรแล้วก็มีผลดีอย่างไรกับการทำการเกษตรแบบโรงเรือนค่ะ เราเข้ามาในโรงเรือนเพาะ เมล็ด
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะของการเพาะกล้าครับเราบอกว่าเราทำตั้งแต่ปัจจัยเริ่มต้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายพันธุ์เองนะครับอันนี้ที่เราเห็นก็คือเป็นกล้านะครับกล้าเพาะเรียบร้อยแล้วพร้อมปลูกวัสดุเพาะกล้าเราก็ง่ายมากครับก็ประกอบไปด้วย1นะครับพีทมอส2มูลไส้เดือนนะครับ ผสมเข้ากันนะครับแล้วก็ใช้ไดโคเดอร์มานะครับแล้วก็ทำการหยอดเมล็ดครับลงไปแต่การเตรียมการเมล็ดนะครับต้องแช่น้ำนะครับอย่างน้อย1คืนนะครับแล้วก็มาบ่มไว้อีก1คืนครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมล็ดพร้อมจะงอกแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่ในถาดเพาะเราเพาะใช้ระยะเวลาในการเพาะประมาณ25วันหลังจาก25วันแล้วก็ทำกระบวนการในการย้ายกล้าลงเข้าแปลงปลูกครับ
การควบคุมอุณหภูมิเราต้องจำเป็นต้องควบคุมไหมคะแล้วก็การให้น้ำเราต้องให้น้ำยังไงบ้างคะ
การควบคุมอุณหภูมิเนี่ยเราจะไม่ควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือนที่นี่นะครับ
อืม
แต่ว่าเราใช้วิธีการเรื่องของการให้น้ำนะครับลักษณะของการให้น้ำของเราจะให้น้ำอยู่3เวลาด้วยกันนะครับก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเช้า7โมงนะครับแล้วก็ไปตอนเที่ยงนะครับแล้วก็ตอนประมาณบ่าย3โมงนะครับ
อืม อืม ค่ะ
เราจะไม่ให้ต้นกล้าขาดน้ำนะครับมันจะชะงักการเติบโตในช่วงระยะในการเพาะกล้านะครับเราจะเพาะกล้าอยู่ระยะเวลาอยู่ประมาณ25วันถึง 30วันนะครับหลังจากนั้นเราก็เอากล้าที่พร้อมปลูกนะครับไปย้ายในกระบวนการในการปลูกครับ
ค่ะ ค่ะ เราเพาะเมล็ดเองด้วยไหมคะ
เราเพาะเมล็ดเองครับ
อ๋อ
แล้วเราก็ทำบีดพันธุ์เองนะครับ
อ๋อค่ะ
เขาเรียกว่าเราต้องการบีดพันธุ์เพื่อให้เหมาะสมกับพื้นที่สิ่งที่เราเห็นนะครับกล้านี้จะเป็นกล้ามะเขือเทศ เชอรี่สายพันธุ์เรื่องของสีแดงนะครับอีกฝั่งนะครับจะเป็นเรื่องของสีเหลืองครับ
ค่ะ
เป็นมะเขือเทศที่2สายพันธุ์ที่เรา เห็นว่าควรจะพัฒนาต่อ
ค่ะการบีบพันธุ์เองก็คือเราปล่อยให้ลูก มะเขือเทศแก่
ครับ
แล้วก็เก็บมาเป็นทำพันธุ์
ทำพันธุ์เราจะมีพ่อแม่ครับตัวพ่อกับแม่นะครับแล้วก็ผสมกัน
อืม
ผสมปุ๊บแล้วก็จะกลายเป็นสายพันธุ์ที่เราผสมนะครับแต่ว่าอันนี้เราต้องบอกก่อนนะครับเราผสมพันธุ์เพื่อใช้ในฟาร์มเราเองนะครับเราไม่ได้เพื่อจำหน่าย
ค่ะ ค่ะที่นี่มีกี่
นะครับ
สายพันธุ์คะ
ที่นี่ที่เราปลูกหลักๆโดยประมาณก็ประมาณ 4-5 สายพันธุ์ครับก็จะเป็นมะเขือเทศสีเหลืองนะครับแล้วก็มะเขือเทศสีแดงนะครับแล้วก็มะเขือเทศสีส้มแล้วก็จะเป็นมะเขือเทศสีออกเหลืองอ่อนๆครับ
ถ้าคนเกษตรกรท่านอื่นสนใจอยากขอซื้อเมล็ดพันธุ์มีจำหน่ายไหมคะ
เราแบ่งปันได้ครับเราแบ่งปันให้ไปทดลองปลูกได้ครับเพื่อท่านใดที่สนใจครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูแล้วพอเป็นกล้าอย่างนี้แล้ว25วันแล้ว
25-30 วันครับ
25-30 วันแล้วจะไปลงแปลง
เราไปลงแรงแปลงปลูกครับลักษณะการปลูกนะครับลักษณะการปลูกบ้านเราจะมีหลายหลายอย่างนะครับปลูกในกระถางนะครับปลูกบนโต๊ะแล้วก็ปลูกใน
ค่ะ
แกลลอนนะครับเดี๋ยวเราเอาสายพันธุ์เนี่ยลงไปลองปลูกวันนี้เราจะไปปลูกในแกลลอนกันดูครับเดี๋ยวเราเลือกไปหนึ่ง
ค่ะ ค่ะไป
มีปีกครับ
อืม
ลักษณะโรงเรือนนะครับ
ค่ะ ที่นี่มีโรงเรือนประมาณกี่โรงเรือนคะ
โรงเรือนที่นี่มีประมาณ30โรงเรือนครับ
อืมค่ะ
นะครับ
ก็มีการพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ให้มีความเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุด อันนี้ก็จะมีการลงแปลงปลูกนะคะ วิธีการ ปลูก
ครับ วิธีการปลูกนะครับเราก็อันนี้รูปแบบของการปลูกในแกลลอนนะครับข้อดีของการแกลลอนเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆแก้มลิง
อืม
ที่มีพื้นที่การเก็บน้ำ
ค่ะ
อยู่แล้วก็จะมี ตัวของป่าของเขาเนี่ยครับเป็นการระบายน้ำนะครับเป็นลักษณะของแก้มลิงเวลาเราเตรียมวัสดุปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำกระบวนการในการเอากล้ามาครับอันนี้คือกล้าที่สมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
นี่คือกล้าที่สมบูรณ์ที่เราเพาะประมาณ25วันถึง30วันนะครับเวลาเทคนิคของการปลูกสังเกตดูรากจะเกิดขึ้นเต็มเลยนะครับวิธีการปลูกเราก็จะทำการกระบวนการในการที่เตรียมวัสดุปลูกเสร็จแล้วเราก็จะ เราปลูกนะครับเทคนิคของการปลูกแค่ขอบนะครับแล้วก็ปลูกอย่างนี้เลยครับนะครับ
อืมค่ะ
หนึ่งกระถางเราจะปลูก 2-3 ต้น ทำไม 2-3 ต้นเพื่อเราคัดต้นที่ดีที่สุดนะครับ ให้เจริญเติบโตนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้น2ต้นนะครับปกติเราจะปลูกแกลลอนเนี่ย2ต้นนะครับ
ค่ะกี่เดือนคะถึงจะเริ่มให้ผลผลิต
หลังจากที่เรา ปลูกไปแล้วนะครับ ประมาณ30วันมะเขือเทศเราจะเริ่มออกดอกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ต้นกล้าที่เราปลูก30วันเนี่ยต้นกล้าขนาดไหนลักษณะของการออกดอกเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ค่ะ
ก่อนนะครับ
ค่ะเข้ามาอีกโรงเรือนนะคะโรงเรือนนี้อายุประมาณกี่วันคะ
มะเขือเทศชุดนี้นะครับอยู่ที่ประมาณเดือนครึ่งครับ
45 วัน
45 วันนะครับเนี่ย45 วัน แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการปลูกที่เป็นการประหยัดน้ำนะครับแล้วก็เป็นการทดลองของการปลูกเราอย่างนึงครับ
อืม
เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องของ ไส้เดือนฝอยนะครับที่ระบาดในพื้นที่นะครับ
อืม
มีเกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นไส้เดือนฝอยเนี่ยจะทำยังไงป้องกันเขามีวิธีการแก้ไขรักษายากมาก เราเลยคิดเรื่องของการปลูกในระบบของ substrate นะครับกับไฮโดรโปนิกเข้ามาร่วมกันนะครับ คือลักษณะของการปลูกมะเขือเทศใน กระถางนะครับที่อยู่ในกระป๋องนะครับ จะเป็นลักษณะของเขาเนี่ยจะมีข้างน้ำอยู่ข้างใน แล้วก็ระบบรากเนี่ยจะอยู่ในถังเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือต้นที่เราเห็นเนี่ยนะครับอายุ
ค่ะ
45 วันนะครับเริ่มติดลูกนะครับ
ค่ะ
ก็อีกประมาณสัก20 กว่าวันก็ได้เริ่มเก็บผลผลิตแล้วครับ
อืมสุดยอดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูผลผลิตที่สามารถเก็บได้แล้ว
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราพาไป
เข้ามาในโรงเรือนนะคะจุดนี้เห็นบอกว่าอายุประมาณ4เดือนก็คือให้ผลผลิตแล้วและนี่ก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่อันนี้เป็นลูกอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ครับ เราแปลงนี้ก็จะเป็นนี่ของพ่ออันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์นี่คือตัวของผสมครับแต่ว่าในตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ
อ๋อ
5 สายพันธุ์นะครับ ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ในการผสม เราก็จะผสมสายพันธุ์เกิดขึ้นมาแล้วเอาเมล็ดตัวนี้ครับไปทำการขยายพันธุ์ในการปลูกต่อนะครับ
ค่ะ โรงเรือนจุดนี้ก็คือโรงเรือนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์โรงเรือน
โรงเรือนพ่อแม่พันธุ์แม่พันธุ์ครับตัวนี้เราจะเป็นเรื่องของโรงผสมครับ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อแต่ว่าโรงผสมเนี่ยพ่อแม่พันธุ์ก็สามารถกินได้จำหน่ายขายได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นแปลงที่เราค่อนข้างดูแลเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของการผสมเกสร
ค่ะ ค่ะ ค่ะโรงเรือนเยอะขนาดนี้แบ่งกันดูแลยังไงหมดคะ
เวลาเราดูแลนะครับเราจะมีสมาชิกนะครับแต่ให้การดูแลโดยความสมัครใจนะครับว่าใครจะดูแล1โรงเรือน2โรงเรือน3โรงเรือนแต่ต้องบอกก่อนนะครับ1คนสามารถดูแลได้ถึง5โรงเรือนนะครับ
อืมค่ะ1คน5โรงเรือน
ขึ้นอยู่กับความขยันครับ
ค่ะอันนี้อายุประมาณ4เดือนมันจะให้
4เดือนถึง5 เดือนครับตอนนี้ประมาณ 5 เดือน
4 เดือนถึง 5เดือน มันจะให้ผลผลิต ชุดสุดท้ายประมาณ
ขึ้นอยู่กับการดูแลนะครับการดูแลในบางครั้งนะสามารถเก็บผลผลิตได้ถึง8เดือนนะครับ
8 เดือนเลยนะคะ
เราเคยทำสถิตินะครับมะเขือเทศ1ต้นนะครับได้8กิโลกรัมต่อต้นครับ
ค่ะกระถางนึงเนี่ยมันมี3ต้นได้รวมๆกันประมาณกี่กิโลกรัมคะ
ถ้าเกิดในช่วงฤดูกาลในการผลิตของเขาเนี่ยจะได้อยู่ประมาณเกือบ15กิโลครับ
ค่ะแล้วในโรงเรือนนึงเนี่ยมันมีต้องหลายกระถางอย่างนี้โรงเรือนหนึ่งประมาณกี่กิโลกรัมกี่ตัน
มะเขือเทศเรานะครับโดยโรงเรือนลักษณะโรงเรือน1ต้นก็1โรงเรือนนะครับจะปลูกได้ประมาณ500ต้น
โอ
นะครับ
้
500ต้นก็โดยเฉลี่ยภาพโดยรวมก็มะเขือเทศต้นละ2กิโลครับก็อยู่ประมาณ1ตัน 1,000 กิโลครับ
โอ้1,000กิโลนะคะก็ราคาก็100 200แล้วแต่
และแต่การเพิ่มมูลค่าของตลาดครับแล้วแต่ตลาดไป
อืม
มะเขือเทศเราไปอยู่ที่ไหน
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดไปอยู่ใน ในย่านใจกลางเมืองก็จะกลายเป็น เขาจำหน่ายเป็นกล่องกล่องละ150 บาทก็ตกกิโลละ300 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ในฟาร์มเราก็โลนึงประมาณ160
ค่ะเพิ่มมูลค่า
บาทครับ
ค่ะเท่าที่เราเห็นการปลูกโรงเรือนก็จะเป็นเกษตรปลอดภัยเพราะฉะนั้นมั่นใจในคุณภาพสินค้าเพราะเมื่อกี้เราสามารถเด็ดรับประทานได้เลย
ใช่ครับ
สามารถเด็ดจากต้นทานได้เลยนะคะ
ใช่ครับที่นี่ก็คือเปิดเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับคนไหนที่สนใจก็สามารถที่จะมาเก็บมะเขือเทศทานสดได้เลยนะครับนี่คือลักษณะของผลมะเขือเทศอันนี้เป็นลักษณะของมะเขือเทศพันธุ์สีเหลืองนะครับ
ค่ะ
พี่ลองทานดูครับ
ค่ะสามารถทานได้เลยก็คือเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
อันนี้เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับเป็นสายพันธุ์ลักษณะสีแดงนะครับเวลาเราเก็บผลผลิตนะครับเราจะมีขั้วเพื่อความสดนะครับเนี่ยครับให้ดูครับ
อืม
นี่คือขั้วนะครับขั้วที่จะอยู่ด้านนี้ครับเนี่ยครับอันนี้ก็เลยก็บอกเราเลยกลายเป็นเรื่องของมะเขือเทศที่เป็น สดเก็บขั้วสดนะครับเราเก็บใหม่สดตลอดอันนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์สีแดงพี่ลองทานดูครับว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะต้อง
มันจะเป็นเหมือนผลไม้นะครับมีกลิ่นเปรี้ยวนิดนึงครับแล้วก็หวานนำ
อืม
นะครับ
คนในชุมชนใช่ไหมคะที่เป็นแรงงานของที่นี่
เราเน้นถึงคนในชุมชนเป็นหลักนะครับ จะมีแรงงานประจำในวิสาหกิจชุมชนในที่นี่ครับอยู่ประมาณ15ท่านนะครับที่มีงานประจำ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีผลประโยชน์พลอยได้ของชาวบ้านที่ทำอาชีพอย่างอื่นเรื่องของการทำเห็ดเรื่องของการปศุสัตว์ที่เอา
อืม
วัตถุดิบเนี่ยครับเป็นลักษณะห่วงโซ่มาร่วมกันในการสร้างความยั่งยืนให้เกิดภายในชุมชนครับ
ค่ะ มาทำแต่ละวันก็จะมีค่าแรง
ค่าแรงครับ
ค่ะแล้วมีอะไรสวัสดิการเสริมไหมคะ
มีสวัสดิการเสริมก็คือเรื่องของการปันผลเรื่องของผลผลิตนะครับที่เขาดูแลฟาร์มของเขาเองนะครับ
อืม
โดยการปันผลแบบขั้นบันไดนะครับกิโลละ5บาท10บาทถึง 20บาทนะครับ
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับข้อตกลงในการทำขั้นบันไดในการผลิตแต่ฤดูกาลครับ
อืมทิ้งท้ายนิดนึงนะคะหัวใจสำคัญของการเกษตร ที่คุณอ้อมประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้มีหลักในการดำเนินงานในการประกอบอาชีพเรื่องของการเกษตรอย่างไรบ้าง
หลักการในการทำเกษตรของผมนะครับใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านะครับ เพิ่มคุณค่ากับชีวิตค้นหาตัวเองให้เจอ
อืม
การค้นหาตัวเองได้เจอคือ
อืม
การค้นหาในตัวเองได้เจอเหมือนผมเองเนี่ยผมค้นหาตัวเองเจอคือเราชอบเกษตรชอบอยู่กับธรรมชาติชอบผลิตอาหารที่ปลอดภัย
อืม
เราเลยมาหันทำเรื่องของการเกษตรเรามองปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9พ่อหลวงเราเนี่ยครับเป็นแนวทางตัวอย่างในการเรื่องของการพัฒนานะครับพ่อหลวงเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเรา
อืม
ผมเลยขอ เดินทางรอยพ่อหลวงในเรื่องของการทำเกษตรอย่างยั่งยืนครับ
ค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของความสำเร็จในการเพาะปลูกมะเขือเทศปัจจุบันนะคะมีการพัฒนาเรื่องของโรงเรือนมีการพัฒนาเรื่องของสายพันธุ์และรสชาติค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณอ้อมชาตรีรักธรรมเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้โอกาสเรามาเยี่ยมชมสวนมะเขือเทศดูการปลูกดูการผลิตแล้วก็ เล่าเรื่องของการตลาดด้วยขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
และวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะนำรายการจากลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ